เร็วๆๆๆก็กราบสวัสดีชาว EP นี้ก็ต่อจากเมื่อกี้นะครับ ก็ขอไปที่ตัดไปอย่างนั้นด้วยนะเพราะว่า คุยกับยายนะครับ คืออยู่คนละที่กันนะครับ ยายอยู่นาสวรรค์ผมอยู่นาเจริญนะ ก็เลยต้องโทรวิดีโอคอลเพราะว่าไอ้โควิดมันมาทำไม โทรแทนหน่อย นะครับ ก็เลยปิดคลิปไปชั่วคราวนะครับ ตอนนี้ก็กลับมาแล้ว แล้วก็ต่อจากภาคที่แล้วเลยนะฮะ คือแล้วก็ขออภัยด้วยนะ แต่ก็ยังดีที่ได้เริ่มใหม่นะครับ เพราะว่ามันเวลามันเยอะ เวลามันน้อยนะครับ30 นาที มันวาดน้อยกว่า1 นาทีก็วาดรูปได้สองรูปสามรูปนะ โอเคนะครับ ไม่รอนะครับ วางบล็อกทองไปเลย สองชั้นนะครับ ไม่อยากพูดเลยอ่ะเฮ้ยเฮ้ย โอเคนะครับ พอเราได้สองบล็อกนะครับเราก็ขึ้นมาครับปึ๊บ นั่น สามนะครับความกว้าง ความสูงก็ประมาณสัก3บล็อกนะครับ ทำไมพี่ถึงแบบสร้างไม่ขาดสายเลยนะครับ ก็ขอบคุณที่คนที่เมมแบบนี้มานะครับ เอาว่านะครับทุกคนก็รู้ดีเนาะว่าผมเป็นนะครับ เป็นคนที่เคยสร้างวัดพระ อรุณ วัดพระแก้ว วัดสุทัศน์ วัด พระปฐมเจดีย์อย่างเงี้ยครับ แบบขอบคุณที่นะครับที่ชมนะครับผมก็ ขอบคุณทุกๆคนนะครับที่ติดตามช่องผมนะครับ ไม่ขาดสายเลย ขอบคุณมากเลยนะครับทำไมพี่ก็ต้องปักไว้นะครับ ว่าเดี๋ยว monster มันเกิดนะฮะเผื่อแบบไม่ได้ใช้งานก็เลยต้องปักไว้ก่อน แต่ก็ว่าไม่ได้ใช้หรอกก็เลยต้องปักไว้เหมือนเดิม ธาตุ ทอดเชิงชุมนี่เรืองแสงเชียว บุบบุบบุบเลยทีเดียวเชียวนะครับ วันหน้าก็จะมาสอนสร้างพระธาตุ พระธาตุสัจจะ รู้จักไหมพระธาตุสัจจะนะครับ จะ แล้วก็ว่าก็ต้องไปแกะการเลียนแบบมาอีกนะ ว่าจะสร้างเมืองสักหน่อยนะครับสักสองสามเมือง ก็ขอทุกคนนะครับติดตามนะครับ ตอนที่สร้างเมืองด้วยนะ ตอนที่สร้างเมืองนี่สำคัญเลยนะฮะทุกคนนะครับจะได้ดูนะครับถึง ความละเอียดละออน เดี๋ยวเฮ้ยไปนอนก่อนซอมบี้เกิด โอ้ยพระธาตุนี้สวยจริงๆแสงประดับประดานี่สวยงามเชียว ประดับประดานี่สวยงาม แสงสว่างอ้อมพระธาตุ โอเคพอนะครับทุกคน ให้เรานะฮะวางเลยนะครับปึ๊บ บึ๊บ บึ๊บ ใช่สามช่องก็นี้ นี้แล้วก็ตรงกลาง นี้ หนึ่งสองหนึ่ง ติ๊กติ๊ก ติ๊ก นี่นะคะเราก็ได้อย่างนี้นะ ให้เรานะครับ วางไปเลยนะฮะ ดูนะครับทุกตรงที่มันเป็นด้านตรงนี้ออกไปนะฮะ มันจะทำให้มันแบบเป็นแบบโค้งสวยกว่าเดิมนะ นี่นะคะก็จะประมาณนี้นะคะพอเราทุบไอ้นั่นออกไปนะ ทำเหมือนกันนะฮะ สองชั้นตึ๊บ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  ตึ๊บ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  ตึ๊บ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  ตึ๊บ อยู่ที่ ต่อไปนะครับ ก็ให้เรานะครับขึ้นทรงมาแบบนี้ครับ ขึ้นทรงนะครับ สักสองบล็อกนะครับพอจะขึ้นไปนะครับเพราะว่ามันจะ ว่าทำเข็มก็มีความ ช่างก็ยากเลย อันจะอธิบายนะครับอันจะเหมือนเป็นฐานนะเป็นฐานรอง เป็นตัวพระธาตุนะคะขึ้นมา ไปกันเลยครับ อันนี้จะทำสองชั้นนะคะ มันจะทำให้ ง่ายขึ้นนะ สะดวกสบายนะครับ ตึ๊บตึ๊บ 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 สามพันครับ ไปนะครับจะทำการทำให้มันยาวขึ้นนะครับ จะเก็บ ทำให้พระธาตุมันใหญ่ขึ้นมา ตก ก็ถามว่า ทำไมสร้างได้ใหญ่จังนะ คือไม่รู้ครับอยู่ดีๆผมก็มาเป็นนักสร้างวัดเฉยเลยนะ สวัสดี MJ อะไรหรอครับ บอกว่าทำไมสร้างไม่รอเลย อ๋ออันนี้ก็ ขอโทษน้องนะฮะน้องไม่มาดูเองพอเราได้อย่างเงี้ยใช่ไหมครับทุกคน เนี่ยมันก็จะเรียวสวยนะครับก็จะเรียงลำดับไปเลยนะตั้งแต่นู่นนู่นนู่นขึ้นมานู่นนู่น ทำนี่แล้วนะครับต้องวางตรงนี้นะวางไปเลยครับ วางไปเลยนะ ตึ๊บตึ๊บ มันก็จะแบบมันก็จะสวยกว่าเดิมนะ กันไว้หนึ่งบล็อกแล้วก็วางมันตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บ นี่นะครับทำให้มันเรียวเพราะบักงอบแบบแตกเลยนะ มันก็จะประมาณนี้ หน้าตาถ้าเราทำเสร็จนะครับ ตึ๊บ ตึ๊บ นะครับเจาะตรงกลางครับ นี่ได้แบบสวยขึ้นเหมือนกีบใบตองนะฮะ กีบใบตอง ตามไปเลยครับปึ๊บเหมือนเดิมเลย ปึ๊บ ปึ๊บ มันก็จะประมาณนี้นะ ไม่ตัวพระธาตุนะครับนักกับสักการะมากขึ้นนะ แต่ถ้ามันก็เหมือนยังก็สวยเนาะเพิ่มไปสักอันหนึ่งเนาะ ตึ๊บตึ๊บเพิ่มไปเพิ่มมาก็ไม่เสร็จ นี่นะครับแบบมันก็จะแบบ เยอะขึ้นนะครับมีกี่ที่เยอะขึ้นนะ เหมือนสับปะรดเลย อะไรวะสับปะรด สับปะรดอะไร กึ่งกลางทำกึ่งกลางก่อน ต่อไปนะคะผมก็จะทำการสร้างกึ่งกลางนะคะ นี่นะกึ่งกลางจะอยู่ตรงกลางนะ นะครับปึ๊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 บ หากึ่งกลางต่อไปครับ ทำต่อไปนะฮะนี่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ กึ่งกลางทุกคนก็หาง่ายเนาะ ไม่หายากก็วาง ปึ๊บ ปึ๊บนี่ ก็จะได้มันหน้าตาก็จะ หน่อย ดึบดึบดึบ เติมตรงนี้หน่อยว่ามันเล็กไป เติมอ้อมตัวนี้นะฮะว่ามันเล็กนะฮะ ทำให้ตัดสินใจยากนะคะว่า มันไม่สวยนะคะก็เลยต้องทำการใหม่ขึ้นมา ตึ๊บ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  อะตึ๊บอะตึ๊บอะตึ๊บ เดี๋ยวน่าจะครบทุกด้านแล้ว นะฮะ ต่อไปนะฮะ ก็ทำการ วางแบบนี้ไปเลยนะ ตึ๊บตึ๊บ ฝนเป็นดาวกระจายนะฮะ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ แต่จะเหมือนกันแต่จะไม่มีกีบนะฮะ สามชั้น ของล้วนๆเลย ตึ๊บ ตึ๊บ นี่นะก็จะ มันไม่ค่อยเหมือนพระธาตุขามแก่นเท่าไหร่ ก็ขอมันไม่เหมือนพระธาตุขามแก่นมันใช่พระธาตุขามแก่นไหมทุกคนถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์ด้วยนะ พระธาตุขามแก่นจริงๆเนี่ยโอ้โหอ้วนชิบหาย อ้วนอ้วนเนาะตอนนั้นก็ขอเติมตรงนี้พอแล้วพอแล้ว เดี๋ยวไปเติมเยอะเด็กๆหาว่าทำไม มันไม่ใช่พระธาตุขามแก่นหรือเปล่าวะพระธาตุขามแก่นเป็นยังไงพิมพ์ให้ดูหน่อยนะ แต่ต้องไปดูอีกครั้งว่ามันใช่พระธาตุขามแก่นมันก็จะ มารีวิวบอกคนนะว่ามัน ใช่พระธาตุขามแก่นไหมถ้าไม่ใช่ก็ อย่าไปเศร้าเลยทำไงก็เป็นพระธาตุมันก็ผมจำได้ว่าผมเคยเห็นพระธาตุนี้นะมันมีพระธาตุตัวจริงอยู่อันนี้นะ น่าจะไม่ใช่พระธาตุขามแก่นแต่มันมีพระธาตุตัวจริงอยู่นะครับชื่อว่าพระธาตุ ตุน ตุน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  ตุนตุนพระธาตุ ดินทรายไม่ใช่เลยอะไรเลยสลักเคอเดือ พ่อมึงอะ ถ้าคลิปนี้มีเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับ เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 6 ปีควรได้รับคำแนะนำ ที่มีอายุต่ำกว่า 6 ปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ น้องๆอย่าหนูอย่าพูดแบบนี้นะนิสัยไม่ดีนะครับแสดงถึงความที่เรานะครับ กวนตีนนะครับส้นตีน ไหมที่พี่พูดไปเมื่อกี้นี้ก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับเด็กๆอย่าลอกเลียนแบบเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเด็กๆเอาไปใช้นะครับกับผู้ใหญ่นะครับมันจะไม่สุภาพนะครับ เด็กๆควรที่จะรักษาความสุภาพของเราไว้นะ ทำค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ไม่ครับ เราทำอะไรนี่ เต้น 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 ถ้าเราใช้นะครับ ถ้าเราอยากใช้คำที่เหมาะสมกับผู้ใหญ่นะครับ ควรที่จะพูดคำที่สุภาพนะครับ ถ้าใครเป็นเด็กเกรียนก็อย่าไปพูดอย่างนั้นเลย มันไม่ดีนะฮะ ก็ขอบอกไว้เลยนะฮะ ความดีนะครับ ดีกว่าความชั่วนะฮะ นี่ก็จะเป็นชัดเล็ก ชัดเล็ก ไม่ต้องเอาชัดใหญ่มาก สำหรับอันเล็กๆ อันนี้รู้สึกว่าพระธาตุเนี่ย อันนี้เล็ก อันนี้ใหญ่ แต่อันนี้สูงกว่า อะไรวะ ผมว่าอันนี้สูงกว่านะเนี่ย สูงกว่าพระธาตุเชิงชุมนิดนึง ต่ำกว่าพระธาตุเชิงชุมนะครับ น้อยมากเลยนะ แบบใกล้ๆ กันเลยนะ เพราะว่ามันแบบสูงสุด แต่ที่จริงๆ แล้วนะฮะ อันนี้สูงกว่านะฮะ โอ้โห รูปปลา มันไม่เหมือนรูปปลาเลยนี่ ด้านในผมว่าจะสร้างอะไรสักอย่างนี่แหละ แต่ขอเราเจอกันคลิปหน้านะฮะ ขอบคุณครับ ก็จะเป็นนั่นกับรูปภาพนี่นะครับ ครับ ว้าย เอ้ย เอ้ย นอน เจอกัน EP หน้านะครับ